สมัยก่อนเคยอยู่กับหลวงปู่มั่นตั้งแต่ปีพศ2 5 8 7เคยเป็นเนนขึ้นไปอยู่กับท่านหปีกว่าไปดูความ็นอยู่ของยุคสมัยกันนน้นกับเดี๋ยวนี้มันแตกต่างกันสมัยน,ยน,ยนั้นพระเนนเนี่ยสนใจทางด้านธรรมปฏิบัติมากปัจจุบันนี้โตเตะไปตามถนนร้นทางแล้วก็มักจะไปจอดด้วยากกในสถานที่ชมุมชน จุดมุ่งหวังนั่นคืออะไรนะไม่ทราบมันแตกต่างมันเยอะสมัยก่อนโน,น้อนอาตมาเคยไปอยู่หลวงปู่มัน่นพุทธตเทระตั้งแต่สมัยญี่ปุ่นมันจะเข้าเมืองไทยอ่ะกําลังจะเข้าเนะี่ยอาจะมาออกเดินทางไปสัจะพัหนึ่งก็ได้ยินข่าวว่าญี่ปุ่นเข้าแล้วก็แพ้สงครามเข้าไปดูแลสมัยนั้นห <c oughs> น้าเลื่อมใสจริงๆคือพระเนรจะหลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศมุ่งหน้าเข้าไปสู่สำนักหลวงปู่มัน่น เพื่อศึกษาธรรมะปฏิบัติแต่ละท่านแต่ละองค์เนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจมาอย่างดีเลยในเมื่อท่านมาอยู่ตามที่ต่างๆแล้วแวะไปนี่ไม่ผิดหวังคือท่านจะคุยเฉพาะอุบายวิธีที่จะออกจากทุกข์หรืออุบายวิธีที่เข้าสู่สมาธิอันเป็นว่าสัมมาสมาธินั้นศึกษากันอยู่ตลอดเข้าไปไม่ผิดหวังอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใสอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเข้าไปสู่สำนักของหลวงปู่มั่นเนี่ย เราจะเข้าไปเลยไม่ได้คือมีด่านหน้าคอยกักอยู่ได้แก่บ้านนังโดกวัดหลวงปู่อ่อนแล้วก็วัดภูทรพิทักษ์วัดอาจารย์ฟันและหลวงปู่ฟันแล้วก็ต่อไปทางขานนู้นก็วัดโคกมานาของอาจารย์กว่าอาจารย์กูพอเลยไปอีกนามน์วัดอาจารย์คกงมาอันนี้เป็นด่านหน้าแต่ละสายที่ออกเดินทางมายังมาจากสายอุบลก็มาผ่านวัดอาจารย์คกงมา ถ้ามาจากทางสายโคราชมาจากทางอ,ดอุดรก็มักจะมาผ่านวัดหลวงป,ปู่อ่อนอย่างเงี้ยแต่แล้วองค์ต้องเข้ามาสู่สำนักล้วก็ต้องถามผู้อยู่ใกล้กชิดก่อนว่าความเป็นอยู่ของผมเนี่ยจะเข้าได,ด้หรือยังในเมื่อเจ้าสำนักนั้นบอกว่ามองแล้วยังไม่ควรก็ต้องอยู่ฝึกที่นั่นก่อนพอสมควรเจ้าสำนักเห็นว่าเออดีพอสมควรแล้วพอเป็นไปได้จึงจะเข้าไปสู่สำนักของหลวงป,ปู่ได้ พอไปถึงแม่เนี่ยท่านจะให้ธรรมะเป็นประจําวันเลยครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านผู้มีคุณธรรมไปท่านจะให้ธรรมะท่านสูงแล้วเมื่อพระที่เพิ่งจะฝึกสมาธิท่านก็ให้ธรรมะท่านต่ำเลยได้ยินด้วยฟังกันอยู่ทุกวันถึงแม่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนปริญญาแต่อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็ได้ยินไ้ฟังทุกวันเหมือนกันก็เลยเกิดให้เข้าใจธรรมะปฏิบัติเนี่ยพอสมควร ทีนี้ระหว่างนั้นครูบาอาจารย์เนี่ยทั่วสารทิศหลังไหลเข้าไปเนี่ยจะได้ธรรมะแนวปฏิบัติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปคุยกันที่ไหนก็รู้เรื่องกันเป็นอันเดียวกันไม่เหมือนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้มันร้อยแปดพันเก้าไม่รู้สายไหนต่อสายไหนปฏิบัติกันแบบไหนรูปไหนมันวุ่นวายไปหมดพอไปคุยกันแล้วจนฟังกันไม่รู้เรื่องมันกลายเป็นคนละลัทธิไปเลยฟังไม่รู้เรื่องกันซะเลยก็มีเพราฉะนั้นจึงว่ายากแก่การศึกษาปฏิบัติ แต่ที่สำหรับพวกเราที่เข้ามาศึกษาปฏิบัตินี้ถ้าไปเจอครูบาอาจารย์ที่กิเลสนำพาแล้วก็แหมน่าเสียดายเนี่ยต้อตมาบ่นเสมอเห็นหมู่คณะครูบาอาจารย์ระบ่นเสมอยิ่งไปเห็นบางท่านบางองค์กระโดดเข้ามาแสดงตนเป็นครูบาอาจารย์สอนทางด้านกรรมฐา,านบางทีก็เตือนว่าแบบท่านเข้ามานี่ไม่ถูกต้องมาท่านมาตามรูปของกิเลสกิเลสบัญชาท่านมาคือท่านต้องการอยากจะได้ลาภสักระต้องการอยากจะได้ชื่อเสียงอันนี้กิเลสบัญชาท่านมา แล้วท่านจะมาปลดเบื้องกิเลสเขาได้ยังไงเพราะนั้นท่านต้องไปฝึกปฏิบัติตัก่อนให้ดีอะไรเนี่ยมักจะเตือนบ่อยเพราะฉะนั้นจึงว่าสําหรับการศึกษาปฏิบัตินี้ต้องพยายามดูดูให้ดีว่าครูบาอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยน่าเชื่อถือได้แค่ไหนขนาดไหนและการปฏิบัติเป็นรูปายวิธีที่จะออกจากกิเลสทุกจริงหรือหรือเป็นรูปายวิธียังไงบ้างเนี่ยเราต้องศึกษาให้เข้าใจทั้งนั้นการปฏิบัติของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลในเมื่อไม่ได้ผลเนี่ย จะมาบอกว่าการทําสมาธิก็แค่นั้นไม่มีผลอะไรเลยก็มักจะมองในแง่ผู้อื่นว่าดําเนินอยู่นั้นก็เหมือนกันมักจะเป็นอย่างนั้น mm hmm. เพราะน mm ั้นพยายามให้เลือกหาครูบาอาจารย์ที่เข้าใจธรรมะปฏิบัติจริงๆเวลานี่น่าเสียดายจริงๆญาติโยมทั้งหลายรู้สึกว่าหลายฝ่ายหลายแห่งอยากจะต้องแก้ปฏิบัติแต่ขาดครูอาจารย์ที่ดีนําพาที่จะนําพาประพฤติปฏิบัต,บติหาเป้าที่ถูกที่ต้องแหม้ยากเหลือเกินเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่กระโดดเข้ามาโดยส่วนใหญ่ ก็มาด้วยอำนาจของกิเลสทั้งนั้นแล้วจะมาปลดเปลื้องกิเลสของผู้อื่นมันจะปลดเปลื้องไดอย่างไงเพราะตัวเองก็มาด้วยลูกกิเลสกิเลสบัญชามากระโดดเข้ามาเพราะกาลังของกิเลสบันดาลทั้งนั้นมาต้องการอะไรเรารู้อยู่คือสิ่งนั้นท่านก็อยู่ใต้อำนาจโลกธรรมนั่นเองแล้วท่านจะนําพาผู้อื่นในพ้นจากโลกธรรมได้งไงเนี่ยมันน่าเสียดายเพราะฉะนั้นยังไงขอให้พวกเราตั้งใจศึกษาและประพฤติธปฏิบัติให้ดีแล้วก็จะเห็นผลอันนี้ก็มีแค่นั้นนะนะขอให้พวกเราตั้งใจกัน ทีนี้ก็ยังว่าอาจมาเองก็ติดธุระซะอีกนะเดี๋ยวเที่ยวหลังมาว่ากันใหม่มาว่ากันใหม่ดีกว่าเพราะพวกเรามานั่งคอยก็เสะเหนื่อยแต่ว่าจะมาฝอยอยู่นี่นานก็จะเหนื่อยกันละเดี๋ยวเที่ยวหลังมาภาวนากันใหม่ตอนนี้อาจะมามาเห็นแล้ววัดนี่มาเห็นแล้วมาเห็นหลวงพ่อแล้วที่หลังก็นัดง่ายเราจะมากันเมื่อไรตอนไหนก็ให้หลวงพ่อเตือนไปอามาก็จะรีบมามาเห็นแล้วเลื่อนใสหละเกินอาจาจะเอาเรื่องนียไปเล่าบอกเล่าเก้าสิบปรดาพุทธามะกะให้ทราบว่าพวกเรามีปกติความเป็นอยู่ยังไงแตกต่างจากที่อื่น มาถึงได้ตั้งอ,อกตั้งใจฟังจริงๆใบบางแห่งเคยนิมนต์อาตมาไปคุยเนี่ยไปถึงล้วคุยไม่ได้เพราะเราคุยเขาจับกลุ่มคุยกันเขาก็สารพัดเทจะทาไม่มีกิริยาอาการที่จะน้อมรับอธรรมไม่เห็นที่นี่มาหน,น้าปลื้มใจหน้าดีใจจริงๆมานึกถึงนยุคสมัยหลวงปู่มัน่นรู้สึกว่าท่านสอนพระเนรดีอยู่ในสำนักของหลวงปู่มั่นเนี่ยนะต่างองค์ต่างช่วยกันรักษาต่างองค์ต่างช่วยกันประคับประคอง ป้องกันสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสมาธิกิจที่จะได้อย่างดีเสมอเราต้องการอยากจะทําให้เขาเรียกไม่กิ้มฟันภาษาเมืองอีสานชอบเรียกกันว่าไม่เกียร์คือไม่นั่นพระจันทร์เสร็จต้องรีบกิ้มฟันทําความสะอาดโดยส่วนใหญ่เป็นเพราะอะไรแต่เราเราก็เคยเห็นอยู่บางทีครูบาอาจารย์ไปไม่มีไม่กิ้มฟันไม่มีไม่ชํารละไปละพะจันทร์เสร็จเรียบร้อยเด็กคุยบางทีผักมันติดลรฟันบ้างอะไรบ้างเม็ดข้าวบ้างมองไปแล้วมันยังไงก็ไม่รู้มันไม่สวยเอาเลย เออนี่อันหนึ่งล่ะอีกอันหนึ่งก็เกี่ยวกกบอมิตเหล่านั้นมันเจือและเหน็บอยู่ในฟันเนี่ยในเวลาวิการมันก็ไม่ค่อยจะดีนักเหมือนกันหลายๆอย่างรวมแล้วก็คือว่ากี่มมันออกสะเลยดีที่สุดเพราะนั้นครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐา,านจึงให้มีไม่กินฟันแล้วก็กิ้มออกทีนี้เล่าถึงเรื่องการทาสมมุติพระองค์เนี่ยจะทําไม้กิ้มฟันในหมู่คณะที่บาเพ็ญอยู่ในเขตนั้นนั้นจะทําเสียงให้กทุกะเทือนไม่ได้เด็ดขาดคือจะต้องเอาไม้อันเนี่ยไปตอกสถานที่ห่างเสียงไม่มาลก,กวนเลยเด็ดขาด ดอกทุกๆๆให้มันบานล้วก็มาผ่าผ่าเสร็จเี็บร้อยดีแล้วก็หอบกลับมาพอกลับมาถึงเวลาเด e. all, take, ินจงกรมเดินจงกรมเดินจงกรมนั่งสมาธิพอออกจากสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยมักจะมาเหลาไม่กิ่มฟันเนี่ยเป็นประจำเหลาว้เยอะๆครูบาอาจารย์ทางนู้นมาแล้วก็ห่อถวายท่านครูบาอาจารย์ทางนี้มาห่อแต่สมัยก่อนนั้นเวียนหากันเสมอเราก็ได้ห่อไม่กิ่มฟันถวายท่านทุกองค์เลยได้บุญกระทำทุกอง์ทุกองค์อันนี้เป็นอย่างั้น เสียงี่ไม่กระทบรบกวนหรือเนี่ยทำไมยังติดนิสัยไปไหนมักจะมีพาเจ็ดหน้าตนติดมือทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอยู่ในวัดเนี่ยจะไอเนี่ใครไอปึ้งแล้วจามเพี้ยงออกมานี่ไม่ได้จะต้องโดนเทศนะ พระอาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเตระบุรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาแต่ละท่านได้ดำเนินจเจริญธรรมสัมำสำมาปฏิบัติรักษาข้อวัดปฏิปทาเผยแผ่ศาสนาธรรมสร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนาชุมชนอย่างต่อเนื่องเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆได้มีพระเถราจารย์สิทธ์สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตะเทร,เรัอีกรูปหนึ่งที่มีปฏิปทาบรารมีธรรมไพศาลจะลงาศาสนธรรมาศาสนบุคคลาศาสนสถานปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทยก็คือพระเดชพระคุณพระวิสุทธิยาน,นเทรั หรือท่านพระอาจารย์สมชายทิตะวิโยประธานสงฆ์วัดเขาสุกิมตำบลเขาบายสีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีภูมิลำเนาเดิมท่านเกิดที่หมู่บ้านเหล่างิ้วตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด